บทที่ 316 ก่อนออกจากบ้านในใจของเย่เฉินรู้สึกลังเลเล็กน้อย สำหรับตงรังหลินซึ่งเป็นคนที่เร่าร้อนและใจกล้า เขาไม่รู้ว่าจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรดี อีกด้านหนึ่งเขาก็ไม่อยากทำร้ายตงรังหลิน แต่อีกด้านหนึ่งเขาก็ไม่อยากผิดต่อเซียวซูหลัน ฉะนั้นตอนนี้เขาตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก การแช่น้ำออนเซ็นครั้งนี้เขากังวลว่าตงรังหลินจะถือโอกาสครั้งนี้สารภาพกับตนเอง หรือไม่ก็ทำอะไรที่โดดเด่นใจกล้าโดยเฉพาะการทำมิดีมิร้ายกับตัวเอง แต่ว่าเมื่อเขารับปากภรรยาแล้วถ้าจะกลับคำตอนนี้ก็ไม่ได้ ฉะนั้นเขาทำได้แค่เพียงเดินออกจากบ้านไปพร้อมกับภรรยา เมื่อเดินตามหลังเซียวซูหลันลงจากตึกก็เห็นตงรังหลินยื่นศีรษะของเธอออกมาจากรถเมอร์เซเดสเบนซ์และกล่าวว่าเย่เฉินเอากระเป๋าไปใส่ไว้ที่ท้ายรถคุณนั่งเบาะหลังให้เซียวซูหลันนั่งเบาะหน้าจะได้เป็นเพื่อนคุยกับฉัน ได้สิ เย่เฉินพยักหน้าแล้วเอากระเป๋าไปใส่ไว้ที่ท้ายรถจากนั้นก็ไปนั่งที่เบาะหลัง หลังจากที่เย่เฉินขึ้นรถแล้วตงรังหลินก็หันหลังมองและกระพริบตากระดิกคิ้วให้เขาอย่างเขินอาย เย่เฉินแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นแล้วก็บิดขี้เกียจไอ้หยาเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับกระส่ายกระสับขอหลับแป๊บ เมื่อพูดจบก็หลับตาลงแกล้งหลับอยู่ที่เบาะหลัง ตงรังหลินรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยในใจ เธอรู้สาเหตุที่เย่เฉินแสดงกิริยาเช่นนี้ และเซียวซูหลันก็อยู่ที่นี่ด้วย เธอจึงไม่สามารถพูดอะไรได้ อีกอย่างเธอก็คาดการไว้แล้วว่าเย่เฉินจะเย็นชากับตัวเอง แต่มันก็ไม่สำคัญเพราะเธอชอบเขาแล้วเธอจึงพร้อมที่จะใช้เวลาในการตามตื้อเขา เพราะเธอรู้ดีว่าชีวิตคู่ของเซียวซูหลันกับเย่เฉินเป็นเพียงแค่ในนามเท่านั้น ดังนั้นตอนนี้เธอจึงไม่มีความรู้สึกผิด ตงรังหลินขับรถมุ่งหน้าไปชานเมือง หลังจากเวลาผ่านไป1 ชั่วโมงกว่า รถก็ขับเข้าสู่เชิงเขาที่สวยงาม หลังจากนั้นไม่กี่นาทีก็มาถึงทางเข้าของชองเซลิเซียนสปา ชองเซลิเซียนสปาเป็นบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติที่เดียวในเมืองจินหลิง อยู่ใต้เขาหนานเชียงที่นี่มีบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติใต้พิภพอยู่ 2-3 แห่ง ป่านจินฮั่นกงกรุ๊ปได้ซื้อบ่อน้ำพุร้อนกับภูเขาทั้งลูกไว้หมด แล้วก็สร้างเป็นโรงแรมชองเซลิเซียนสปา โรงแรมชองเซลิเซียนสปาเป็นสถานที่ระดับไฮเอนด์ค่าใช้จ่ายแพงมากฉะนั้นคนที่สามารถมาแช่น้ำออนเซ็นที่นี่ได้ ล้วนแต่เป็นคนที่มีฐานะร่ำรวย อย่างไรก็ตามจำนวนห้องพักที่นี่ก็มีไม่เพียงพอสำหรับแขก เพราะไม่เพียงแต่คนรวยในเมืองจินหลิงเท่านั้นที่มาใช้บริการ แต่ยังมีคนรวยในพื้นที่ใกล้เคียงอีกด้วย และพวกเขาก็ขับรถมาไกลในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เพื่อมาแช่น้ำออนเซ็น วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ฉะนั้นวันนี้ธุรกิจที่นี่จึงดีเป็นพิเศษ และแทบไม่มีที่จอดรถว่างเลย ตงรังลินขับรถวนหาที่จอดรถอยู่หลายรอบในที่สุดก็พบที่จอดรถว่างอยู่ที่หนึ่ง เธอรู้สึกดีใจมองซ้ายมองขวาแล้วขับรถมุ่งไปยังที่ว่างนั้น เมื่อขับรถไปถึงด้านหน้าของที่ว่างนั้น ตงรังลินก็เปิดไฟบอกทิศทาง และกำลังจะถอยรถจอด และขณะนี้เธออยู่ห่างจากที่จอดรถด้านหลังรถเพียงไม่กี่เมตร จู่ๆรถสปอร์ตมาเซราติก็พุ่งมา รถสปอร์ตมาเซราตินั้นเร็วมากกำลังจะพุ่งเข้าไปตรงที่ว่างที่ตงรังลินกำลังจะจอด ตงรังลินรู้สึกตกใจมือเท้ารวนไปหมดและยังไม่ได้ตั้งสติจึงลืมที่จะเหยียบเบรกดังนั้นรถของเธอจึงยังคงถอยไปข้างหลังอยู่ ทันใดนั้นก็ได้ยินเพียงแค่เสียงดังครูดที่ด้านข้างรถของฝ่ายตรงข้ามถูกท้ายรถของตงรังลินสัมผัสเบียดจนมีรอยขีดข่วนเป็นทางยาว ตอนนี้ตงรังลินถึงได้มีสติขึ้นมารีบเหยียบเบรกหยุดรถเธอขมวดคิ้วและอดไม่ได้จึงบ่นว่าไม่เคยเห็นคนที่มาแย่งที่จอดรถเช่นนี้ นิสัยแย่จริงๆ ไม่เข้าใจกฎพื้นฐานของการจอดรถตามลำดับก่อนหลังหรือไง ขณะนี้มีชายหนุ่มสวมแจ็คเก็ตหนังที่ดูโอ้อวดและหวีผมมันเยิ้มเดินลงมาจากรถสปอร์ตมาเซราติ หลังจากที่ชายหนุ่มลงจากรถเขามองไปที่รอยขีดข่วนที่ด้านข้างของรถแล้วสีหน้าเขาก็เคร่งขรึมขึ้นมาทันที เขากัดฟันเดินมาที่รถของตงรังลินใช้มือตบหน้ากระจกรถอย่างแรงแล้วตะโกนด่าเวนเอ้ยอีผู้หญิงสำส่อนแกตาบอดเหรอ ไม่เห็นเหรอว่ากูกำลังจะเข้าไปจอดที่ว่างตรงนี้ แม่งฉิบหายยังจะมาเบียดรถกูอีกรีบออกมาจากรถเดี๋ยวนี้ บทที่317เมื่อรถเกิดมีรอยขีดข่วนตงรังลินก็รู้สึกไม่พอใจมากเช่นกัน ยังไงเธอก็เป็นคุณหนูใหญ่ของตระกูลตงไม่ใช่คนที่ใครจะมาเอาเปรียบได้ง่ายๆเธอจึงผลักประตูแล้วลงจากรถและไปถกเถียงกับชายหนุ่มคนนั้นแกเอะอะโวยวายทำไม แกเป็นคนที่นิสัยแย่มากที่มาแย่งที่จอดรถทำผิดแล้วยังไม่รู้ตัวยังมีหน้ามาด่าคนอื่นอีก ชายหนุ่มไม่คาดคิดว่าตงรังลินจะกล้าโต้กลับแล้วจึงตะโกนด่าว่าแม่งฉิบหายเป็นผู้หญิงโง่ๆขับรถอีกแล้วหากพบคนที่ขับรถโง่ๆบนท้องถนน10คนก็จะมี9คนที่เป็นผู้หญิง แม่งฉิบหายแกขับรถเป็นไหม ถ้าขับรถไม่เป็นก็ไสหัวกลับไปที่ท้องของแม่แกไปฝึกขับให้คล่องแล้วค่อยออกมาแม่งอย่ามาทำเรื่องให้ขายขี้หน้าแบบนี้ หลังจากนั้นเขาก็กล่าวอีกครั้งว่ากูเพิ่งซื้อรถคันนี้ด้วยราคา1 ล้านกว่าแม่งฉิบหายถูกแกทำให้มีรอยขีดข่วนเยสเคแกเตรียมตัวจะชดใช้เท่าไหร่ ตงรังลิ้นขมวดคิ้วและโต้กลับเฮ้แกคิดดีๆ ฉันเห็นที่จอดรถนี้ก่อนและฉันก็เตรียมพร้อมที่ถอยเข้าไปจอดแกพุ่งออกมาจากกลางทางเพื่อแย่งที่จอดเดิมมันก็เป็นความผิดของแกอยู่แล้วยังมีหน้ามาด่าคนอื่นอีก ชายหนุ่มตวาดด้วยความโกรธกูจะด่าแกมีอะไรไหม ด่าแกมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้ว กูไม่เพียงแต่จะด่าแกแต่กูยังจะสัมผัสแกด้วย หลังจากนั้นชายหนุ่มก็ยื่นมือออกมาเพื่อที่จะจับผมของตงรังหลิน ตงรังหลินรู้สึกตกใจไม่คิดว่าชายหนุ่มคนนี้จะมีนิสัยที่หยาบเช่นนี้ จึงรีบหลบไปข้างหลัง เซียวซูหลันรีบตะโกน เย่เฉิน ตื่นตื่นตื่นมีเรื่องแล้ว รีบลงมาเร็ว ชายหนุ่มขมวดคิ้วแล้วมองไปยังเซียวซูหลัน หัวเราะอย่างเยือกเย็นแล้วกล่าวว่า โยโย่ ผู้หญิงคนนี้สวยดีนี่คุณอยู่กับผมคืนหนึ่งได้ไหมที่รัก แล้วเรื่องนี้ผมก็จะไม่เอาความจุ๊บจุ๊บป้าป้าฮ่าฮ่า พูดจบก็ยื่นมือเพื่อที่จะดึงตัวเซียวซูหลันเข้ามาในอ้อมกอดตนเอง มือที่ยื่นมาของชายหนุ่มมาถึงครึ่งทาง เขาก็ถูกจับด้วยมือที่แข็งแรงคู่หนึ่ง เมื่อชายหนุ่มเห็นเย่เฉินลงจากรถ แล้วยังกล้าที่จะจับมือของเขาด้วย เขาจึงเลิกคิ้วแล้วด่าว่า แม่งสาดฉิบหายไอ้โง่ แกจะรนหาที่ตายเหรอ ปล่อยกูเดี๋ยวนี้ เย่เฉินปัดมือของเขาทิ้งใบหน้าของเขาเคร่งขรึมแล้วกล่าวว่า ขับรถแล้วมีรอยขีดข่วนนิดหน่อย มันเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอ มีเรื่องอะไรก็ค่อยๆคุยกัน การลงไม้ลงมือไม่สามารถแก้ปัญหาของรอยขีดข่วนได้ ชายหนุ่มมองเย่เฉินแล้วกล่าวอย่างดูถูก ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับยาจกอย่างพวกแก คนสามคนขับรถเมอร์เซเดสเบนซ์เก่าๆและรถมือสองราคาไม่ถึง200,000ยังกล้าเสแสร้งต่อหน้ากูอีก พูดจบก็ชี้ไปที่รถสปอร์ตมาเซราติของตนเอง แล้วกล่าวอย่างเย็นชาว่า รถสปอร์ตมาเซราติที่กูเพิ่งซื้อออกมา ก็ถูกพวกแกขูดเป็นรอยแล้วแกพูดสิว่าจะชดใช้ยังไง เย่เฉินขมวดคิ้วแล้วกล่าวว่า ที่จอดรถนี้พวกเราเป็นคนเห็นก่อน และพวกเราก็เตรียมตัวที่จะเข้าไปจอด แกเองเป็นคนนิสัยไม่ดีจู่ๆก็พุ่งออกมาแย่งที่จอดมีสิทธิ์อะไรมาเรียกร้องให้พวกเราชดใช้ ชายหนุ่มกล่าวอย่างอวดดีว่า สิทธิ์อะไร แม่งฉิบหายเหตุผลก็คือรถพวกแกเป็นแค่รถเก่าๆที่ไม่สมควรจะจอดที่นี่ และสิทธิ์ที่พวกแกไม่สามารถที่จะล่วงเกินฉันได้ เย่เฉินไม่ได้โกรธแต่หัวเราะและกล่าวว่าสำหรับเรื่องนี้พวกเราจะไม่ชดเชย ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็โทรศัพท์หาตำรวจจราจร แม้ว่าตำรวจจราจรจะตัดสินก็เป็นแกนั่นแหละที่ต้องรับผิดชอบทั้งหมด แกควรจะเป็นคนชดเชยให้พวกเราเข้าใจไหม ชายหนุ่มเบ้ปากกัดฟันแล้วกล่าวว่า แม่งฉิบหายไม่ต้องมาพูดเรื่องไร้สาระ มาพูดเรื่องตำรวจจราจรกับกู รู้หรือไม่ว่าคำพูดแค่ประโยคเดียวของกู แม่งทำให้แกต้องทิ้งชีวิตไว้ที่นี่ ในขณะนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งที่แต่งหน้าจัดเดินลงมาจากรถของชายหนุ่ม เธอชี้ไปที่เย่เฉินและกล่าวอย่างดูถูกว่าไอ้ยาจกยังกล้ามาเอะอะโวยวายที่นี่ รู้ไหมว่ากูมีแฟนๆใน TikTok 3 ล้านกว่าคน ถ้ายังไม่ชดใช้เงินอีกเชื่อหรือไม่ว่ากูจะถ่ายรูปยาจกอย่างพวกแก แล้วโพสต์ลงบนอินเทอร์เน็ตให้แฟนๆฉีกเนื้อพวกแก เด็กหนุ่มแสดงสีหน้าเรียบเฉยและกล่าวอย่างประจบว่า โอ้ที่รักคุณลงจากรถทำไม รีบกลับขึ้นไปบนรถเรื่องแค่นี้สามีเอาอยู่ บทที่ 318 พูดจบชายหนุ่มก็เปลี่ยนสีหน้าเป็นอำมหิต ด่าเย่เฉินว่า ไอ้หนู ทางที่ดีก็รีบชดใช้เงินมาแล้วก็ขับรถไสหัวออกไป อย่ามาทำให้เสียเวลาที่กูกับแฟนจะไปแช่น้ำออนเซ็น เย่เฉินถามด้วยเสียงเยือกเย็นว่า ถ้าหากผมไม่ชดใช้ล่ะ ชายหนุ่มยิ้มอย่างเยือกเย็นแล้วกล่าวว่า ไอ้ยาจกแม่งชอบเสแสร้งฉิบหาย แกรอดูกูจะให้แกเห็นว่าการไม่ชดใช้เงินมีจุดจบยังไง เมื่อพูดจบก็ล้วงโทรศัพท์และกดโทรออก หลังจากนั้นไม่นานฝ่ายโน้นรับสายชายหนุ่มก็กล่าวว่าผู้จัดการเจิงฉันมาเที่ยวที่นี่รถเพิ่งจะถึงที่จอดรถก็ถูกพวกยาจกขูดเป็นรอยไอ้พวกโง่ไม่อยากจะชดใช้เงินให้ผมแม่งฉิบหายยังเอะอะโวยวายกับผมอีกคุณรีบพาคนมาด้วย หลังจากกดวางสายชายหนุ่มมองไปที่เย่เฉินด้วยสายตาเย้ยหยันและกล่าวว่าไอ้ยาจกฉันจะให้โอกาสแกเป็นครั้งสุดท้ายชดใช้เงินแล้วขอโทษกูมิฉะนั้นเมื่อผู้จัดการเจิงมาแล้วแกจะได้เห็นดีกัน เมื่อต่งรังลินเห็นฝ่ายตรงข้ามเรียกคนมาเธอกลัวว่าเย่เฉินจะต้องบาดเจ็บก็รีบกล่าวว่าได้ถือว่าฉันยอมรับ แกบอกมาเลยว่าจะให้ชดใช้เป็นเงินเท่าไหร่ ชายหนุ่มกล่าวเยาะเย้ยว่ารถของฉันถูกคุณขุดเป็นรอยถ้าจะพ่นให้เป็นสีเดิมมันเป็นไปไม่ได้นี่คือความเจ็บในชั่วชีวิตของกูยังไงแกก็ต้องจ่ายครึ่งหนึ่ง กูจะลดให้แกหน่อยก็คิดราคาเป็น800,000ก็แล้วกัน อะไรนะ800,000 ต่งรังลิ้นกล่าวอย่างโมโหแกนี่มันพูดพล่อยๆรถของแกแม้ว่าจะไปที่โชว์รูมมาเซราติ CS พ่นสีใหม่อย่างดีรอบคันก็ไม่น่าเกิน 2-3 พันแล้วก็บวกแผ่นโลหะแผ่นละ 2,000 ฉันให้แก 10,000 ก็ถือว่ามากพอแล้ว 10,000 ชายหนุ่มถุยเสมหะลงบนพื้นเกือบจะถุยลงบนเท้าของต่งรังหลินและตะโกนด่าว่าแกกล้าหาเรื่องกู รู้ไหมว่ากูทำอาชีพอะไร อยากให้เรื่องจบด้วยเงินแค่10,000เดียว กูจะบอกแกวันนี้ถ้าไม่ได้800,000เรื่องไม่จบแน่นอนถ้าหากเงินไม่พอก็เอาบัตรประจำตัวไว้เป็นประกันแล้วก็ให้เขียนสัญญากู้ยืมเงินดอกเบี้ยวันละ 80,000 ดอกทบดอก แกมันขู่กรรโชกทรัพย์ชัดๆเซียวซูหลันก็ไม่สามารถทนดูต่อไปได้แล้วกล่าวอย่างโมโหว่าถ้าแกยังเอะอะโวยวายพวกเราจะโทรแจ้งตำรวจ แจ้งตำรวจงั้นก็แจ้งตามสบายชายหนุ่มพูดอย่างถากถางถ้ากูกลัวแกก็ถือว่ากูแพ้ อย่ามาเล่นไม้นี้กับกู กูจะบอกแกคนอย่างกูทำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมาย ต่งรังลินยอมรับว่าซวยเธอไม่แคร์เงิน800,000 800,000ไม่ทำให้ขนหน้าแข้งของเธอร่วงเพราะเธอไม่อยากให้เย่เฉินเดือดร้อน เนื่องจากตนเองเป็นคนเชิญชวนสองสามีภรรยามาเพียงเพราะอยากเห็นหน้าเย่เฉินจะได้มีโอกาสใกล้ชิดมากขึ้น อย่างไรก็ตามหนึ่งเธอไม่ต้องการให้เย่เฉินมีปัญหาเพราะตัวเธอเอง และสองเธอไม่ต้องการให้เรื่องนี้ส่งผลกระทบต่ออารมณ์ของเย่เฉิน แล้วเธอก็กัดฟันกล่าวว่าได้800,000แจ้งเลขที่บัญชีมาจะโอนให้แกตอนนี้เลย โอ้สุดยอดสิ่งที่แกพูดเป็นเรื่องจริง ชายหนุ่มคนนี้คาดไม่ถึงว่าอีกฝ่ายจะยินยอมให้เงิน800,000เดิมเขาคิดว่าหากฝ่ายตรงข้ามต่อราคาตนเองก็จะถอยให้สุดท้ายถ้ากันโชคได้เงินมา100,000ก็ถือว่าได้กำไรมากแล้ว ไม่คาดคิดว่าเธอไม่พูดพร่ำทำเพลงก็ยินยอมจ่ายเงินให้800,000ตอนนี้แม่งฉิบได้กำไรเยอะขนาดนี้ แต่ทว่าในตอนนี้นี่เองเย่เฉินก็มาขัดขวางตงรังลินและกล่าวอย่างเย็นชาว่าอย่าให้เงินเขาแม้แต่หยวนเดียวผมจะคอยดูว่าวันนี้จะลงเอยยังไง บทที่319เมื่อชายหนุ่มเห็นว่าเย่เฉินขัดขวางที่จะทำให้ตนเองอดได้เงินยังหยิ่งยโสกับตนเองจึงกัดฟันและกล่าวว่าดีไอ้ยาจกรนหาที่ตายเองเดี๋ยวถ้ากูไม่ทำร้ายแกจนเกือบตายกูก็จะไม่แซ่หลิวอีกต่อไป เย่เฉินกล่าวอย่างเรียบๆคนอย่างแกทำไมถึงชอบเสแสร้งนักผมคิดว่าแกควรจะเปลี่ยนแซ่มาเป็นแซ่แซงนะ แม่งฉิบหายสัตว์ ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนเส้นเลือดใต้ผิวหนังจะระเบิดเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้กับเย่เฉินได้ทุกเมื่อ ขณะนี้ชายวัยกลางคนที่อ้วนท้วน ได้พารปภ.ที่รูปร่างสูงใหญ่กำยำมาหลายคนวิ่งเข้ามาอย่างรีบเร่ง เมื่อเห็นว่าเขามาแล้วชายหนุ่มหัวเราะทันทีแล้วกล่าวว่าผู้จัดการเจิงไม่เห็นหลายวันคุณอ้วนขึ้นอีกแล้วดูเหมือนว่าชีวิตช่วงนี้จะมีความสุขสดชื่นเสียจริง ผู้จัดการเจิงหัวเราะฮ่าฮ่ากล่าวแบบยกย่องว่าคุณชายหลิวชีวิตของผมจะมีความสุขสดชื่นเท่าคุณได้อย่างไรผมมันก็แค่คนทำมาหากินอยู่ภายใต้ธุรกิจของประธานเฉินเท่านั้นไม่เหมือนคุณตระกูลใหญ่และมีธุรกิจที่ใหญ่โต เมื่อพูดถึงจุดนี้เขารีบถามว่าใช่แล้วคุณชายหลิวทางนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันครับ ชายหนุ่มใช้มือชี้ไปที่เย่เฉินและกล่าวด้วยเสียงเยือกเย็นว่าไอ้ยาจกนี้แม่งเสแสร้ง ขูดรถของผมเป็นรอยแล้วไม่ยอมชดใช้ แล้วยังมีนิสัยแข็งกร้าวยังมาเสแสร้งกับผมอีก คุณช่วยจัดการให้ผมที ผู้จัดการเจิงพยักหน้าแล้วก็มองไปทางเย่เฉิน หลังจากมองสังเกตเขาพบว่าเย่เฉินสวมชุดธรรมดาบนตัวเขาไม่มีกลิ่นอายเหมือนลูกคนรวย บวกกับขับเมอร์เซเดสเบนซ์รุ่นเก่าก็รู้ว่าอีกฝ่ายน่าจะเป็นคนที่ไม่มีฐานะอะไร เขาจึงกล่าวขึ้นว่าไอ้หนูเมื่อออกมาข้างนอกแต่ไม่มีวิสัยทัศน์สักนิดคุณรู้ไหมว่าคุณกำลังล่วงเกินใครอยู่ เขาเป็นใคร เย่เฉินถามอย่างไม่แยแส ผู้จัดการมองไปที่ชายหนุ่มแล้วกล่าวว่าคุณชายหลิวหมิงของตระกูลหลิวตระกูลหลิวมีทรัพย์สินหลายร้อยล้านเป็นคนที่คุณไม่สามารถล่วงเกินได้ เมื่อพูดจบเขาก็กล่าวต่อไปว่าถ้าคุณไม่อยากมีปัญหาก็ทำตามที่ผมบอกจ่ายเงินชดใช้ค่าเสียหายเสียจากนั้นเคลื่อนรถออกไปอย่าทำให้คุณชายหลิวต้องเสียเวลา เย่เฉินขมวดคิ้วแล้วกล่าวว่า คุณก็แปลกนะมาถึงแล้วไม่ถามต้นสายปลายเหตุอะไรถูกผิด มาถึงก็มาบอกว่าผมเป็นตัวปัญหาแล้วก็จะให้ผมชดใช้เงิน ผู้จัดการเจิงยิ้มเยาะแล้วกล่าวว่า เป็นยาจกเสียจริงแกลองเบิ่งตาสุนัขของแกมองดูรถที่จอดอยู่รอบๆว่าเป็นรถอะไร แล้วรถที่แกขับเป็นรถอะไร รถที่จอดอยู่ที่นี่มีคันไหนที่ราคาต่ำกว่า1 ล้านบ้าง แกมีสิทธิ์อะไรเอารถเมอร์เซเดสเบนซ์เก่าๆมาจอดที่นี่ เย่เฉินเหลือบมองไปรอบๆและกล่าวว่า ผมไม่เห็นว่าที่นี่มีป้ายห้ามจอดรถที่ราคาต่ำกว่า1 ล้านนี่ แม่ง ไม่ต้องเสียเวลาพูดกับมัน หลิวหมิงเห็นว่าเย่เฉินดื้อด้านจึงเตะที่ไฟท้ายของรถเมอร์เซเดสเบนซ์ทันที เสียงดังเพียงทำให้ไฟท้ายของรถแตกเสียหาย เขาสบถทันที แม่งฉิบหาย ศาสตร์ กูทนมึงมานานแล้วไอ้สวะอย่างแก จะมาเสแสร้งที่นี่ทำไมอีก ถ้ายังยึกยักอีกเชื่อหรือไม่ว่ากูจะตีขามึงให้หักเลย เชี่ย ไม่อยากชดใช้เงินก็ได้คืนนี้ก็ให้ผู้หญิงสองคนนี้นอนเป็นเพื่อนกูทั้งคืน ว่าไง ขณะที่พูดหลิวหมิงยื่นมือเพื่อที่จะจับตัวเซียวซูหลันที่อยู่ข้างๆเย่เฉิน เย่เฉินขมวดคิ้วแล้วก็เอาตัวขวางไว้ระหว่างเซียวซูหลันกับตงรังหลิน แล้วใช้มือจับไหล่ของหลิวหมิงไว้ จากนั้นก็ผลักเขาออกไปทันทีทำให้หลิวหมิงโมโหเป็นอย่างมากแล้วด่าว่า แกมันไอ้ยาจกแม่งยังกล้าตอบโต้อีก ที่กูถูกใจสาวสองคนนี้ถือว่าเป็นบุญของพวกเธอแล้ว ลองดูถ้าแกยังกล้าตอบโต้อีกกูจะเล่นงานมึงจนตายเลยเชื่อหรือไม่ เย่เฉินหรี่ตาลงเล็กน้อยมองไปที่หลิวหมิงด้วยแววตาที่เย็นชาแล้วกล่าวว่า เกิดเป็นคนทางที่ดีที่สุดคือเว้นทางเดินชีวิตไว้ให้ตนเองสักเส้นทางหน่อย อย่าเล่นจนตัวเองต้องตาย หลิวหมิงยื่นมือแล้วผลักเย่เฉินยิ้มเยาะเย้ยแล้วกล่าวว่าไอ้หยา ยาจกอย่างแกจะมาเสแสร้งทำไมกูไม่ชอบไว้ทางเดินสุดท้ายให้ตนเองโว้ย มึงจะทำอะไรกูได้เชี่ย ผู้จัดการเจิงโบกมือให้รปภ.ล้อมเย่เฉินไว้ แล้วกล่าวว่า ไอ้สวะรีบปล่อยคุณชายหลิวซะ ถ้าหากแกทำให้คุณชายหลิวบาดเจ็บใช้ชีวิตแกทั้งชีวิตชดใช้ก็ยังไม่พอ เย่เฉินไม่สนใจใยดีคำพูดไร้สาระของเขา ง้างเท้าข้างหนึ่งขึ้นทันทีและบรรจงสับไกจังหวะนี้ เตะไปที่ท้องของหลิวหมิงทันทีเปรี้ยง จังหวะนี้ทำให้เขากระเด็นออกไปหลายเมตรเลยทีเดียว ทันทีที่ร่วงลงพื้นหลิวหมิงก็รู้สึกเจ็บแปลบที่ท้อง ราวกับว่าลำไส้ของเขาจะแตกและกล่าวอย่างโกรธเกรี้ยวว่า ผู้จัดการเจิงฆ่ามัน แม่งฉิบหาย กล้าทำร้ายฉัน เอามันให้หนักถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นฉันรับผิดชอบเอง ผู้จัดการเจิงกำลังจะออกคำสั่งทันใดนั้นก็ได้มีเสียงหนึ่งตะโกนดังออกมาโดยฉับพลัน บทที่ 320 โยโยโย เกิดเรื่องอะไรวะ ทำไมถึงเสียงดังขนาดนี้ เมื่อผู้จัดการเจิงได้ยินประโยคนี้ ทันใดนั้นเขาก็ตกใจยังไม่ทันได้เข้าไปทำร้ายเย่เฉิน เขาหันหน้าไปมองตรงนั้นและกล่าวอย่างจริงจังว่า ท่านหงห้าคุณอาบน้ำแร่แช่น้ำนมเสร็จแล้วเหรอครับ แล้ววันนี้ท่านดื่มนมหรือยังเอ่ย อาคิอาคิ รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ ก็ไม่เลว หงห้าตอบแล้วถามอย่างสงสัยว่า พวกคุณกำลังทำอะไรอยู่ ท่านหงห้าพูดพลางก็พาลูกน้องของตนเองเดินใกล้เข้ามา ผู้จัดการเจิงรีบอธิบาย มีไอ้ยาจกเศษสวะคนหนึ่งมันทำร้ายคุณชายหลิวครับ ผมกำลังจะแก้แค้นแทนคุณชายหลิว ไอ้หนูนี่ความสามารถไม่เท่าไหร่ แต่นิสัยแม่งโคตรดื้อด้านมากครับ หลิวหมิงเอามือคลุมท้องไว้แล้วกล่าวว่า คุณลุงหงไม่ได้พบกันเสียนาน ท่านหงห้าเหลือบมองเขาก่อนที่จะยิ้มและกล่าวว่า ที่แท้เป็นไอ้ตัวเล็กของตระกูลหลิวนี่เอง นายนี่ไม่เอาไหนเลยอยู่ในเมืองจินหลิงยังถูกคนอื่นทำร้ายได้ ทำให้พ่อของนายต้องขายหน้าแย่ชะมัด หงห้ากับพ่อของหลิวหมิงมีความสัมพันธ์ค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นหลิวหมิงก็เหมือนกับหลานคนหนึ่ง ถึงได้พูดจาตรงๆอีกอย่างน้ำเสียงก็เหมือนผู้อาวุโสพูดกับลูกหลาน หลิวหมิงไม่กล้าสร้างปัญหาต่อหน้าหงห้า จึงได้กล่าวอย่างเก้อเขินว่า คุณลุงหงก็แค่เจอไอ้ยาจกที่มึนงงเดี๋ยวผมจะทำให้มันรู้ว่าการทำร้ายผมต้องชดใช้ด้วยอะไร ท่านหงห้าหัวเราะแล้วกล่าวว่า ฉันก็อยากเห็นจริงๆว่าใครกันที่กล้ามาทำร้ายนาย ท่านหงห้าเดินเข้ามาใกล้จากนั้นเห็นรปภ.มากมายล้อมคนไว้ เมื่อมองแวบผ่านรปภ.เข้าไปทว่า ทันใดนั้น เขาก็เห็นเย่เฉินที่ใบหน้าเคร่งขรึมยืนอยู่ เย่เฉินมองหงห้าด้วยสายตายียวนกวนบาทา แล้วถามว่าหงห้า678คุณนี่ก็ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านจังนะ หงห้าเหงื่อแตกพลั่กทันที เขาไม่คาดคิดว่าคนที่ถูกคนกลุ่มนี้รายล้อมไว้จะกลายเป็นเฉินเย่เย่เฉินโอ้อาจารย์เย่ ขณะนี้ในใจเขาก็แอบดีใจอยู่ไม่น้อย โชคดีที่เมื่อสักครู่เขาไม่ได้พูดอะไรมากเกินไป ไม่เช่นนั้นถ้าเขาทำให้อาจารย์เย่โกรธโดยไม่ได้ตั้งใจ มันจะทำให้ตนเองไม่ได้ตายดีเช่นกัน เมื่อคราวที่แล้วที่อาจารย์เย่เมตตามอบยาวิเศษให้ตนเองเม็ดหนึ่ง เขาก็ได้แสดงความภักดีต่ออาจารย์เย่แล้ว มีชีวิตอยู่ก็จะเป็นสุนัขรับใช้ของเขา แม้ตายไปก็จะเป็นสุนัขรับใช้เขาเช่นกัน คราวนี้มีตาเกือบไร้แววเกือบจะกัดเจ้าของซะแล้ว จนเกือบจะทำให้เกิดหายนะขึ้น ทันใดนั้นหงห้ารีบโค้งคำนับทันที แล้วกล่าวอย่างเคารพว่า อาจารย์เย่ หงห้าไม่รู้ว่าท่านมาที่นี่โปรดให้อภัยผู้น้อยที่ไม่ได้ออกมาต้อนรับครับ คนที่อยู่รอบๆต่างตกตะลึงจนพูดอะไรไม่ออก คนที่มีชื่อเสียงห้าวหาญอย่างท่านหงห้าให้ความเคารพไอ้ยาจกคนนี้เหรอ แม่งฉิบหาย มันโคตรแปลกเลยศาสตร์ เย่เฉินชี้ไปที่ชายหนุ่มด้วยปลายนิ้ว และถามอย่างเรียบๆว่า คุณรู้จักไอ้เหี้ยคนนี้ด้วยเหรอ หงห้าก็ไม่ใช่คนโง่รู้ว่าหลิวหมิงได้ล่วงเกินอาจารย์เย่เข้าแล้ว ในตอนนี้เขาไม่สามารถสนใจว่ามันจะเป็นลูกชายของเพื่อนหรือลูกชายของไผ เขาเดินไปตรงหน้าหลิวหมิงทันทีพร้อมทั้งใช้มือฟาดไปตรงที่ฟังหมอลำเต็มแรงจนทำให้หลิวหมิงล้มลงกับพื้นกลิ้งหลายรอบ จากนั้นก็จับผมของเขาและกระแทกศีรษะของเขาลงบนพื้นปูนซีเมนต์ เสียงดังสนั่นหลิวหมิงถูกทุบตีทำร้าย หลิวหมิงอดทนต่อความเจ็บปวดแล้วถามว่า คุณลุงหง คุณ ทำร้ายผมทำไม ท่านหงห้าจ้องมองเขาแวบหนึ่งเขาใช้เท้าข้างหนึ่งเหยียบลงไปบนศีรษะของหลิวหมิง กล้าล่วงเกินอาจารย์เย่ ชีวิตมึงเลยแย่ยังไงล่ะ แม่งฉิบหายไม่อยากมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แล้วใช่ไหม